นะครับยินดีกับคุณชูวิทย์คราวนี้เนี่ยคุณชูวิทย์ได้มีการพูดถึงอดีตรัฐมนตรี ในพรรคการเมือง นะพรรคใหญ่ เอ่ยชื่อมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ อดีตรัฐมนตรีคนนี้ที่เกี่ยวข้องกับทุนสีเทาเนี่ย แล้วไปเกี่ยวข้องกับคนที่ สะสมนาฬิกาเยอะ นะพี่น้องประชาชนก็ นะอย่าไปเดานะครับว่าอดีตรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับทุนจีนสีเทาในพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลเป็นใครอย่าไปเดานะครับ นะ แล้วก็ไปรู้จักกับนักการเมืองผู้ยิ่งใหญ่มีอำนาจในบ้านเมืองชอบสะสมนาฬิกา นะได้ข่าวว่าทุนจีนสีเทา นะครับนำนาฬิกาไปให้เรือนละสิบล้านปาเต๊ะ นี่คุณชูวิทย์เขาพูดในการแถลงข่าว นะอย่าไปเดานะครับ อย่าเดานะครับพี่น้องครับ นะอย่าเดา ว่าอดีตรัฐมนตรีคนนี้เป็นใคร นะคนสำคัญของพรรคร่วมรัฐบาลเป็นใครอย่าเดานะครับ แล้วก็ นะคนที่ชอบสะสมนาฬิกาชอบปาเต๊ะเรือนละสิบล้านนี่ก็อย่าเดาครับ อย่าไปเดานะครับนะคุณชูวิทย์เขาพูดไว้อย่างนั้นก็แค่นั้น พี่น้องประชาชนคิดว่าตำรวจกล้า ออกหมายจับ คนสะสมนาฬิกาไหม กล้าออกหมายจับ อดีตรัฐมนตรี ซึ่งตำแหน่งสำคัญในพรรคการเมืองหลักหรือไม่อย่างไร นะครับคิดว่ากล้าไหมล่ะ นะช่วยกันพิมพ์มานะครับคิดว่า นะครับ ตำรวจกล้าไปยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับไหมอดีตรัฐมนตรี นะแล้วก็คุณลุงที่ชอบนาฬิกาปาเต๊ะสิบล้านเนี่ย เขาบอกว่าทุนจีนมีเอาไปให้เนี่ย คิดว่ากล้าไหมพี่น้อง นะช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ รายการเราก็มานำเสนอกันนะครับตามข่าวนะฮะ จริงเท็จยังไงก็ไปตรวจสอบข้อมูล การแก้ปัญหายาเสพติดทุนจีนสีเทาเนี่ยมันแก้ยากถ้าตราบใดนักการเมืองที่มีอำนาจ รับเงินบริจาคเข้าพรรค นะครับมันคงแก้ยากอ่ะขนาดนักการเมืองยังไปรับตังค์จากพวกทุนจีนสีเทาเนี่ยมันก็แก้ปัญหายาเสพติดยาก เอาตังค์เข้ามาแล้วจะไปจับเขาได้ไงล่ะ นะเขามีบุญคุณก่อนเรามีบุญคุณต่อพรรคของเรา นะเราก็ต้องดูแลกันไว้อย่างนั้นหรือเปล่า นะ นะพวกกันไม่ลืมกันอย่างนั้นหรือเปล่า พวกกันพวกกูถูกเสมอหรือเปล่าอย่างไร นะครับอืม ก็ดูกันต่อไปนะครับว่าตำรวจจะกล้าออกหมายจับไหม นะปปสจะกล้า จับกุมไหมกล้าแจ้งข้อหาสมคบไหม กล้าแจ้งข้อหาฟอกเงินหรือไม่พี่น้องประชาชนเดาไม่ยากอ่ะแบบชูวิทย์บอกเนี่ย นะผมเห็นตำรวจไม่ยอมออกหมายจับ ตู้ห่าวผมก็เลยต้องไปร้อง กระทรวงยุติธรรมมันคนละหน่วยงานกัน ถ้าผมไม่ร้องตำรวจก็ไม่ไปยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับมันต้องกดดันตำรวจ กดดันตำรวจเสร็จกดดันกระทรวงยุติธรรมกดดันนักการเมือง นะกดดันนักการเมืองก็ไปที่ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ นะ ใครมีหลักฐานว่านักการเมืองอดีตรัฐมนตรี นะหรือใครมีการรับสินบนช่วยเหลือพวกจีนสีเทาเนี่ย เอามาประจานผ่านสื่อ พอประจานผ่านสื่อหลักฐานมันชัดมากขึ้นเนี่ยตำรวจก็ต้องจับแล้วเพราะอะไรเพราะมันชัดเจนเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยผมแฉเรื่องผู้กำกับโจ้ผมเปิดประเด็นวันแรก หลังจากนั้นอีกสองสามวันทนายตั้มเอาคลิปมาปล่อยปุ๊บ ตำรวจยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับเอาตัวผู้กำกับโจ้ไปดำเนินคดีเลย ตอนนี้ผมเปิดประเด็นผู้กำกับโจ้นะ นะครับผบ.ตร.แกก็เด้งรับ สั่งสอบสวนทันทีแต่หลังจากนั้นทนายตั้มปล่อยคลิป ผู้กำกับโจ้คุมถุงดำ โอ้ยเป็นข่าวใหญ่โตเลย นะครับ เนี่ยผมสองคนกับทนายตั้มเนี่ยก็มีคุณอุปการในการเปิดโปงคดีสำคัญแต่เพียงแต่ว่าผมไม่ได้ปล่อยคลิป แค่นั้นเอง เพราะทนายตั้มปล่อยคลิปปุ๊บโอ้โหหมายจับออกทันทีครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีหลักฐานว่าคุณลุงที่เอาปาเต๊ะสิบล้านไป เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองคนสำคัญเป็นใคร มีหลักฐานนะ ตำรวจก็ต้องไปยื่นยื่นศาลออกหมายจับ อดีตรัฐมนตรีคนนี้เกี่ยวข้องกับผับ ทุนจีนสีเทาหรือไม่ถ้ามีหลักฐานมาแฉ ตำรวจก็ต้องไปออกหมายจับเพราะมัน มันชัดเจนไง นะครับนะมันชัดเจนนะฮะเพราะฉะนั้นก็ นะก็ดูนะครับว่าตำรวจจะไปออกหมายจับอดีตรัฐมนตรีหรือไม่ นะครับตอนนี้เห็นบอกจับไปแล้วเนี่ย เก้าสิบกว่าคน แล้วก็ยังจับอีกเยอะแยะมากมายก็ขอให้ตำรวจทำงานเต็มที่ฮะ นะขอให้ทำงานที่เต็มที่นะฮะคดีคดีนี้วันนี้ศาลไม่ให้ประกันตัว เหตุผลหลักๆที่ศาลไม่ให้ประกันตัวครับก็อย่างที่เรียนครับหนึ่ง อัตราโทษสูง โทษถึงขั้นประหารชีวิต เพราะฉะนั้นปล่อยไปแล้วมันก็หนีสองของกลางยาเสพติดจำนวนมาก นะครับนะ เพราะฉะนั้นก็เอาเข้าเรือนจำก็ยาวแล้ว นะนะครับเพราะฉะนั้นก็ติดตามกันต่อไปในคดีนี้จะสุดท้ายพยานหลักฐานจะเอามาลงโทษได้ไหม หรือทำได้แค่ออกหมายจับสุดท้ายอัยการสั่งไม่ฟ้องหรือไม่ไปถึงศาลศาลยกฟ้องหรือไม่ นะครับอันนี้ก็เป็นคดีสำคัญนะครับใครมีคำถามอะไรก็เชิญนะฮะ นะถามกันมาได้เลยนะครับ ยินดีรับใช้พี่น้องครับนะนะหลายๆคนเขาบอกว่าเอาให้หนักคดีนี้ นะ นะครับเอาให้หนักเลยนะครับ เออชูวิทย์บอกว่าจบภารกิจแต่ยังไม่หมดหน้าที่นะนี่คือชูวิทย์เขาว่านะ นะครับก็ยังมีหน้าที่ต่อนะฮะ นะยังมีหน้าที่ที่ต้อง ดูแลพี่น้องประชาชนต่อไปนะครับ นะ ชูวิทย์บอกผมจะจับจ้องกระบวนการยุติธรรม นะครับว่ามีการวิ่งเต้นล้มคดีหรือไม่ นะชูวิทย์ชูวิทย์เขาว่าอย่างนั้นนะ นะครับเราก็ดูกันต่อไปนะครับ ว่าสุดท้ายแล้ว นะ มันจะยังไงนะครับ คนไปให้กำลังใจชูวิทย์กัน เยอะมาก นะนะครับเอ่อมันนะครับเราก็ดูกันต่อไปนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วจะเอาคนผิดมาลงโทษได้หรือไม่หรือทำได้แค่ออกหมายจับ อัยการสั่งไม่ฟ้องหรือว่าศาลยกฟ้องเหมือนกับคดีเจ้าของบ่อนทั่วๆไป นะครับ นะนะครับ นะกรณีคุณชูวิทย์นะฮะ นะครับก็ได้เสร็จสิ้นภารกิจไปบางส่วนก็ นะก็แฉกลุ่มทุนจีนสีเทา นะครับจนมีการออกหมายจับ แล้วก็วันนี้มีข่าวดีก็คือว่า คุณตู้ห่าวได้เข้าสู่เรือนจำแล้ว นะฮะภารกิจคุณชูวิทย์ก็เสร็จสิ้นไประดับหนึ่ง นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคุณชูวิทย์ที่ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้นะฮะ วันนี้คุณตู้ตู้ห่าวก็เข้าเข้าคุกไปแล้ว นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ นะพี่น้องประชาชนที่ติดตามข่าวก็คงจะทราบกันนะฮะ ศาลอาญากรุงเทพใต้นะครับพนักงานสอบสวนนำตัวนายตู้ห่าวหรือนายชัยนัท ฝากขังนะฮะ โดนข้อหาหนักๆก็คือสมคบ เกี่ยวกับยาเสพติด นะครับ แล้วก็ข้อหาเสพยาเสพติด นะร่วมกันมีวัตถุออกฤทธิ์นะครับ นะก็โดนไป สามสี่ ดอกเข้าไปนะ ข้อหาประเภทนี้ก็ส่วนใหญ่ศาลท่านจะไม่ให้ประกันตัว พวกคดียาเสพติดเนี่ย ศาลไม่ให้ประกันตัวนะเพราะฉะนั้นก็เข้าเรือนจำไปนะ บ้านราคา สองสามร้อยล้านพันล้านก็ไม่สามารถอยู่ได้ตอนนี้ก็ต้องไปอยู่ในคุกนะฮะคุณตู้ห่าวนะ นะครับเริ่มต้นเกมก็เข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วนะครับ นะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะฮะ โดยศาลเห็นว่าอัตราโทษสูงนะถึงขั้นประหารชีวิต ยาเสพติดของกลางมีเป็นจำนวนมาก พนักงานสอบสวนคัดค้านการ คัดค้านการประกันตัว ดังนั้น ก็ต้องนำตัวคุณตู้ห่าวนะครับ นะเข้าไปพักผ่อนในเรือนจำจุกรูนะฮะ นะครับ ก็ยินดีครับคุณตู้ห่าวยินดีต้อนรับเข้าสู่เรือนจำประเทศไทย นะครับก็เข้าเรือนจำกันไปแค่นั้นเนี่ย นะครับ คดีประเภทนี้ สุดท้ายแล้วศาลยกฟ้องนะแต่อย่างน้อยๆเนี่ยคุณตู้ห่าวเนี่ยก็ต้องได้รับกรรม ก็คือติดคุกล่วงหน้าไปก่อนนะสมมติคดีในศาลชั้นต้น ใช้เวลาทั้งสองปีก็ติดคุกไว้สองปีก่อนช่วงนี้ก็ไม่สามารถที่จะไปเปิดผับ ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดฟอกเงินหรืออะไรต่างๆก็ทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นการที่ศาลไม่ให้ประกันตัว คดีที่มีเป็นอาชญากรคนสำคัญนี้ก็ดีไปอย่าง ก็คือหนึ่งหลบหนีไม่ได้ สอง นะรับเวรรับกรรมในคุกนี่ไปก่อนเลยนะนะโดยที่ไม่ต้องรอคำตัดสินเนี่ย นะเขาเรียกว่าติดคุกฟรีไปก่อน เพราะฉะนั้นวันข้างหน้าศาลยกฟ้อง นะแต่ก็ได้รับกรรมไปเรียบร้อยแล้ว นะดูแล้วคดีประเภทนี้ศาลท่านคงอาจจะ ไม่ให้ประกันตัวแล้วก็คงจะต้องอยู่ในเรือนจำกันไปยาวนานหลายปี นะครับนะก็ถือว่าภารกิจคุณชูวิทย์เรียบร้อยแล้ว